หงส์ทอง โลภนักมักลาภหาย ครั้งหนึ่งในป่าหิมพานต์ เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชย์ ณ เมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์ เมื่อเจริญวัยมารดาบิดา ได้ไปสู่ขอนางพราหมณี มีตระกูลเสมอกันให้เป็นภรรยา ต่อมาได้มีธิดาสามคน ชื่อนันทา นันทวดี และสุนันทา ได้จัดให้ธิดามีเรือนไปแล้วทุกคน พระโพธิสัตว์ได้ดำรงชีวิตอยู่จนถึงวัยชรา ก็ทำกาลกิริยา ตายไปกำเนิดหงส์ด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมา จึงบันดาลให้ขนของหงส์เป็นทองคำทั้งตัว จึงได้นามว่าพญาหงส์ทอง พญาหงส์โพธิสัตว์รำลึกชาติได้ว่าในชาติก่อนได้เกิดเป็นมนุษย์ มีธิดาถึงสามคน บัดนี้ธิดาทั้งสามคน และครอบครัวยังมีชีวิตอยู่ แต่มีความเป็นอยู่อย่างลำบาก ยากจนมาก ต้องอาศัยเลี้ยงชีวิตด้วยการรับจ้าง อดมื้อกินมื้อ จึงคิดว่าขนของเราก็เป็นทองคำ ถ้าเราให้ขนเหล่านี้ ครั้งละหนึ่งขน ภรรยาและธิดาก็จะเป็นอยู่อย่างสบาย โดยไม่ต้องไปรับจ้างเขากิน เมื่อคิดดังนั้นจึงบินไปหาภรรยาและลูกสาว เกาะอยู่ท้ายกระเดื่อง ในวงเล็บ ครกตำแบบเหยียบกระดก นางพราหมณีและลูกเห็นดังนั้นก็แปลกใจจึงถามขึ้นว่า พ่อหงส์ทอง เจ้าจะไปไหน จึงบินมาเกาะที่ท้ายกระเดื่อง มีธุระอันใดก็ขอให้บอกมาเถิด พวกเรายินดีสนองความต้องการโดยเต็มใจ ข้าคือบิดาของเจ้า พญาหงส์ทองตอบ ข้าตายไปแล้วเกิดเป็นหงส์ ที่มาวันนี้ก็เพื่อช่วยพวกเจ้า ตั้งแต่นี้ไปไม่ต้องทำงานหนักกันแล้ว พ่อจะให้ขนแก่พวกเจ้าคนละขน จงนำไปขายตามร้านทอง แล้วเลี้ยงชีพตามสบายเถิด พญาหงส์สลัดขนแจกให้คนละขน แล้วบินกลับไป ตั้งแต่นั้นนางพราหมณีและลูกทั้งสามก็หยุดทำมาหากิน เลี้ยงชีพด้วยการขายขนทอง เมื่อเงินจะหมดพญาหงส์ก็บินมาสลัดขนให้อีก ครอบครัวนี้จึงมีฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นโดยลำดับ โบราณว่า ความโลภของมนุษย์นั้นเป็นเหมือนกองไฟ ยิ่งใส่เชื้อเข้าไปมากเพียงไร กองไฟยิ่งลุกเป็นดวงโตมากขึ้นเท่านั้น เปรียบเหมือนความต้องการของมนุษย์ ยิ่งได้มากเพียงไร ความโลภก็ยิ่งโตมากขึ้นเท่านั้น นางพราหมณีเมื่อได้ทองจากพญาหงส์จนฐานะดีขึ้นแล้ว ก็ไม่พอ อยากได้มาก และอยากร่ำรวยมากไปกว่านั้นอีก วันหนึ่งจึงเรียกลูกมาประชุมกัน แล้วเอ่ยปรึกษาขึ้น ลูกเอ๋ย พญาหงส์ถึงจะเป็นนกวิเศษก็ยังคงเป็นสัตว์เดรัจฉาน ธรรมดาว่าสัตว์เดรัจฉาน เรารู้จิตใจได้ยาก หากพญาหงส์กลับใจไม่มาหาเรา เราก็คงอดได้ทองคำก้อนใหญ่เป็นแน่ คราวหน้าถ้าพ่อของเจ้ามา จงช่วยกันจับถอนขนเก็บไว้เสียให้หมด จะได้ไม่ต้องห่วง เราจะมีทองขายกินไปตลอดชีพทีเดียว ลูกๆต่างห้ามว่า แม่อย่าทำอย่างนั้นเลย สงสารพ่อ ท่านคงเจ็บและทรมานไม่น้อยเลย นางพราหมณีเห็นลูกสาวพากันคัดค้านเช่นนั้น ครั้นจะคะยั้นคะยอลูกๆต่อไปก็เกรงลูกจะนำความไปบอกพญาหงส์ จึงนิ่งเสีย ในใจนึกวางแผนจับพญาหงส์ถอนขนเก็บไว้แต่ผู้เดียว วันหนึ่งพญาหงส์มาหาเพื่อสลัดขนทองให้ จึงออกอุบายแสดงความรักเรียกพญาหงส์เข้ามาใกล้ แล้วลูบไล้ด้วยความรัก เมื่อได้โอกาสจึงจับพญาหงส์มัดด้วยเชือก แล้วรีบถอนขนจนหมดตัว แต่อนิจจาขนที่ถอนออกมานั้น แทนที่จะเป็นทอง ก็กลายเป็นขนนกธรรมดา มีสีขาวคล้ายขนนกกระยาง ทั้งนี้เพราะพระโพธิสัตว์มิได้เต็มใจให้ นางพราหมณีครั้นเห็นดังนั้นก็ตกใจ ครั้นจะปล่อยนกไปก็ไม่ได้ เพราะไม่มีขนปีกจะบิน จะฆ่าเสียก็เสียดาย คิดว่าขนที่จะงอกขึ้นมาใหม่อาจเป็นทองคำดังเดิมอีก จึงแอบนำพญาหงส์ไปซ่อนไว้ในตุ่มใหญ่ เลี้ยงด้วยอาหารอย่างดี ไม่ช้าขนก็งอกขึ้นมาโดยลำดับ แต่แทนที่จะเป็นขนทอง กลับเป็นขนขาวเหมือนนกธรรมดา พอขนขึ้นเต็มที่แล้ว พระโพธิสัตว์จึงบินมาเกาะปากตุ่ม แล้วบินออกไปยังป่าหิมพานต์ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้บินกลับมาให้เห็นอีกเลย นางพราหมณีและลูกๆ เลี้ยงชีวิตด้วยเงินที่เหลือจากการขายขนทองครั้งสุดท้าย ในไม่ช้าก็หมดตัวกลายเป็นคนยากจน เที่ยวไปรับจ้างกินไปวันๆ ด้วยความยากลำบากเลี้ยงชีวิตไปตามยถากรรม จนถึงกาลอวสานแห่งชีวิต ชาดกเรื่องนี้มุ่งชี้คติสอนใจบทหนึ่งว่า ความโลภของคนเรามักไม่มีขอบเขต ยิ่งได้มากความโลภก็ยิ่งเพิ่มปริมาณขึ้น ความโลภที่ไม่มีขอบเขตไม่มีปริมาณนั้น มักนำไปสู่ความหายนะเสมอ เปรียบเสมือนกองไฟ ที่จริงกองไฟเกิดขึ้นในบ้านเราแล้ว ถ้าเราสามารถบังคับให้มีกองไฟใหญ่ กองเล็ก หรือดับได้ตามที่เราต้องการ ไฟจะกลายเป็นสิ่งมีประโยชน์ แต่ถ้าเราบังคับไม่ได้ ปล่อยให้โตไปตามธรรมชาติของมัน ไฟนั้นจะมีแต่ทำลายมากกว่าให้คุณ เราอาจจะเผาเรือนให้พินาศไป ความโลภอยากได้ก็เช่นกัน ถ้าเราควบคุมให้อยู่ในขอบเขตจำกัดได้ ก็จะเป็นประโยชน์ในทางสร้างตัว แต่ถ้าปล่อยให้มากจนไม่สามารถบังคับได้ จะทำลายแผดเผาใจตัวเราเองให้เดือดร้อน จึงมีภาษิตสอนใจว่า โลภนักมักลาภหาย เช่นนางพราหมณี ได้เพียงพอเลี้ยงชีพแล้วยังไม่พอใจอีก อยากได้เสียให้หมด จึงพากันอดทั้งตนเองและลูกๆ ควรถือเป็นคติเตือนใจต่อไป ดังคำภาษิตในโคลงโลกนิติกล่าวไว้ว่า ได้สินทรัพย์เพื่อค้าขนหงส์ ชีพชักยืนยงอยู่แล้ว ภายหลังโลภบ่ตรงใจต่อ ถอนทั่วตัวหงส์แคล้วคลาดสิ้นเสื่อมทอง